โยนไปไหนเรา นี่นะ เหลืออยู่นะชิ้นหนึ่ง ได้เลขหนึ่งตัวเดียวเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยสั่น สั่น ต้องใส่ให้หมดก่อนนะครบห้าก่อนก็ถึงจะกล้าออกได้
ไม่เกี่ยว โอ้ยอย่างนั้นก็ไม่ได้เลยเว้ยแล้วเขาจะรู้ได้ไงมีกี่อัน
มีห้า
รู้เหรอ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อืม เย่เย่เย่ มาแล้ว
วันนี้เราจะมาเล่นบิงโก อี พี สองนะคะ
ปิงปิงปิง
วันนี้เก๋จะมาล้างแค้นพี่เบียร์ จาก อี พี แรก
ใส่ละ
วันนี้เก๋ต้องชนะกติกาไปดูกันเลยค่ะ กติกาเกมบิงโกตัวอักษร เราจะเล่นเกมทั้งหมดหกรอบโดยผู้ที่เล่นเกมชนะจะได้เขียนพยัญชนะไทยได้สามตัวผู้ที่แพ้จะได้เขียนหนึ่งตัวจะเขียนตัวไหนก็ได้และลงช่องไหนก็ได้ในใบบิงโก เมื่อเล่นครบทั้งหกรอบแล้วเราจะมาสุ่มจับพยัญชนะคนละรอบ ใครที่บิงโกก่อนชนะ คนแพ้โดนทำโทษเรามาเริ่มเกมแรกกันนะคะใครกินชิ้นสุดท้ายคนนั้นแพ้
แค่นี้เหรอ
ใช่
เอาสิให้ก่อนเลย Lady First สุดยอด <laughs> ฉันจะยอมไปเหรอ เกิน โอ้ยเก๋
นี่นะ
เหลืออยู่นะอันหนึ่ง นี่นะ เหลืออยู่นะชิ้นหนึ่ง แล้วก็เหลืออยู่อันหนึ่ง เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อ้าว หมดสิทธิ์แล้วจ้า บอจะเก๋ มันตัดไม่ได้แล้ว
แพ้อีกแล้วเกมแรกก็แพ้เลย เขาขอขอออ่างแล้วกัน แล้วก็
อืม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 
ขอขอได้ตัวเดียว ขอได้ตัวเดียว
เกินไปไหมปุยมุ้ย
ใจร้ายมากเลย
ปั๊มปั๊ม นี่นะครับตัวแรก
นี่นะคะคนแพ้
มาต่อไปเลย คนแพ้ก็ต้องดูแลตัวเอง
เดี๋ยวเรามาสลับเลขกันก่อน
เอา
จะได้แฟร์ๆเดี๋ยวจะหาว่าเขาโกง วางไม่วางตำแหน่งเหมือนกัน วางไม่เหมือนกันนี่
เขาก่อน
อ่ะต่อไปต่อไปเขา มาวางมาเจอเขาวางเลขสองเลขหก เลขสาม นี่นะ เหมือนกัน เริ่ม นี่เสร็จแล้ว
อะไรอ่ะ
นี่
ได้เลขหนึ่งตัวเดียวอยู่เลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเอ๊ได้เขียนสามตัวแล้วนะทุกคน พี่เบียร์เขียนตัวเดียว ก็ไก่ละกัน แล้วก็ชอช้าง ตรงนี้เอา ตัวไหนที่ออกบ่อยๆทอทหาร
ไม่มีทาง
นี่ได้แล้วหนึ่งแถว เกมต่อไปนะคะโจรสลัด
แจ็คสเปโร่
ใครทำโจรสลัดเด้งคนนั้นแพ้ เริ่ม ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอย
เหมือนเดิม เข้าไปแล้วไง เข้าไปแล้วเหรอ เฮ้ยตกใจอ่ะ เออสีเขียวสีเขียวมันโดนเนี่ยอย่าต้องโดนต้องโดนเนี่ย ไอ้โจรสลัดมันจะกระเด็นแล้วครับทุกคน คุณโดนเสียบรอบตัวแล้ว <laughs> เฮ้ย
ได้
อืม
อืมนี่ละกัน อีกแล้ว
เย่เย่เย่
ตัวเดียวก็เฟี้ยวได้
ทำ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 
นี่อย่างน้อยเราก็ได้หนึ่งแถวแล้ว
เราจะได้สองแถวอยู่แล้วดีรถเมล์มาก่อน
เกมต่อไปนะคะเทน้ำใส่แก้วคนไหนทำน้ำล้นคนนั้นแพ้ ล้นแม้แต่หยดเดียวก็แพ้แล้วเขาเริ่มก่อน โอ้ตกใจอ่ะเสียสมาธิ
อะไร
โอ้โหอะไรเนี่ย โอ้มันปิ่มแล้วเนี่ย
หยดหนึ่งป้อง
โอ้ยังยังไม่หยด ไม่รอด
ตลอด
สั่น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 เขาสั่น สั่น หยดแล้วเหรอ
หยดแล้ว
ไม่เห็น
เราอะ ไม่เห็นก็ไปกอดูเลย เรียบร้อย ไหลแล้ว
ไหน
ไหลเลย
ไม่โดนโต๊ะนะ ไหลโอ้โหมันนิ่งมาก
ไม่อยากทำตัวยังจะสั่น
ไม่ได้หยดแล้วเหรอ
ยังยังไม่ไหล กดปากเดียวเลย
โอ้ยร้อนยัง
ยัง
อะไรอ่ะ เกินไป เหมือนมันไหลแล้วอะ พี่เบียร์ของเธอไหลแล้วนู่น โอ้ขี้โกงเขาอะเขาก็ว่าเหมือนมันไหล พี่เบียร์แพ้นะคะ
โอ้
เอ๊ เขาได้เขียนสามตัวนี่เห็นไหมทิชชู่เปียก
นี่ชิชูแห้ง
เขาได้เขียนสามตัว เราไปบ้านไป
เราไม่ได้ติดประโยชน์นะ
เอาลอลิง คอควาย
นี่
แล้วก็
เราเพิ่มมาแล้วหนึ่งตัว เรามีแค่แท็กติกการเล่นใหม่แล้ว
ทอธง
โดนเราแน่ๆครับไม่รอดเราหรอก
นี่เราได้สองแถว เกมต่อไปนะคะโยนขวดให้ตั้งคนไหนตั้งก่อนคนนั้นชนะ เย้ ถ้าเธอไม่ได้เธอแพ้หรือชนะหนึ่งในสามหรือยังไง
ต้องหนึ่งในสาม
โอเค
เหมอเหมอ
โอ้ย
สองแล้วจ้า
นี่รอบสุดท้ายเหรอ
อืม เจ้าหาไปไหนจ้า หาคิดแต่คิดแต่เลย อืม ตัวเบี้ยวอ่ะ
อีกรอบหนึ่ง
โยนไปไหนเรา เอา จบเกม
โอ๊ย ยากแท้ ตัวไหนดีเนาะ
พรามมาแล้ว
ต่อไปเกมสุดท้ายนะคะเกมแยกไข่ใส่ตะกร้าแยกไข่ตามสีตะกร้าใครเสร็จก่อนคนนั้นชนะโดยเราจะวัดเวลาจาก ตรงนี้นะคะ เกียร์เริ่มก่อนนะ เริ่ม โอ้ย โอ้ยเก๋ทำเวลาไปได้ สามสิบสี่จุดแปด สามสิบสี่จุดแปด
เกมต่อไปนะครับเบียร์จะเอาไข่ใส่ตะกร้าดูสิครับจะไวแค่ไหน เอาแล้วนะ หนึ่งสอง
ต้องใส่ให้หมดก่อนนะครบห้าก่อนค่อยดึงตะกร้าออกได้
ไม่เกี่ยว โอ้ยอย่างนั้นก็ไม่ได้เลยเว้ยแล้วเขาจะรู้ได้ไงมีกี่อัน
มีห้า
โอ้เหรอ
แล้วก็แพ้แล้วแพ้แล้วแพ้แล้ว
อืม โอ้โหโกงปะเนี่ย
เธอใช้สองมือขอใช้มือเดียว
ช่วยไม่ได้ไง
เออ แพ้แล้ว
มีหรอก โอ้
เขาไปดู พี่เบียร์ทำได้ สี่สิบสองจุดหนึ่ง คนที่ชนะคือแก ขอไข่ รอจุฬาตัวสุดท้าย รอเด็กรอเด็กไม่มี นี่ครบแล้วพอดีเลย หนึ่ง นี่นะคะของเก๋ได้สามแถว
มาแล้วครับ นี่นะครับปี๊บ
พี่เบียร์ได้กี่แถวสามเหมือนกันโหสูสีขึ้นอยู่กับดวงนะต่อไปนะคะ
สาม อีดวงจะมาหรือเปล่า
ต่อไปนะคะเราจะมาสุ่มจับไข่กันใครบิงโกก่อนคนนั้นชนะ
เอาแล้วนะ ฟาร์ม
ให้เขาดูด้วย
ขอคนจ้า
คอคน ไม่มี เมื่อกี้ได้จากไหน พอพาน
พอทันที ละคังจ้า เอาละครั้งเขาไม่มีอ่ะ
พอพึ่ง
ก็นึกว่าเขาเขียนแล้วเนี่ย
พอพึ่งไม่มี
อ๋ออ่าง
ออ่างมี
มีเหมือนกัน
ชอชิงตีดัง
ขอบคุณครับ
ดัง
ตะปะตักหรือเปล่า
ไหน
นี่ไง สองอย่าง
ดอชดาตอปะตัก
เออ ไม่มี
จอจาน
จอจานใจดี ทอปุเท่า ตอปุเต้า
สอเสือ
พลาดสอเสือไปได้ไง ฝอฝา
ชอช้า
เย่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 
ง
ทอทง อ้าวธงผมไม่มีเนี่ย อะไรวะ
นอหนู อ้าว
สอโซ เอา
ฮอนกฮูกเอ้เรามี
ศาลา
โอ้ยพี่บีอีกตัวเดียว
อีกตั้งหลายตัว
ขอไข
เฮ้ย
่
รอจุฬา ปั๊มปั๊ม
เอ๊ะรอจุฬาเขาก็อีกตัวเดียว
เอาสิ
รอจุฬาลุ้นดอเด็ก
รอเรือ
รอเด็ก ทอทหาร มี อุ้ยเขาเราก็ก็ไก่
ขอขวด
นอเด็กกับกอไก่
ขอบคุณนะ
ดอชดา
อืม จับเอาเองก็ได้วะ
กอไก่
รอเรือ บิงโก
อีกแล้ว อะไรอ่ะ
เยี่ยม
วันนี้เกดจะมาล้างแค้นไม่เบียร์วันนี้เกดจะมาล้างแค้นไม่เบียร์
อ๋อย โกละจ้าโกละจ้า
แพ้อีกแล้วอ่ะ
ตัวสุดท้าย <laughs> ตัวชนะ ตัวปิดเกม
วันนี้เก๋แพ้นะคะไม่โดนทำโทษ
ใครบอก
เอาเหรอโดน
แล้วเราจะเล่นกันทำไม มันต้องมี ทำโทษดิจ๊ะ
กี่เมตร
สองเม็ด
ขอเลือกเองได้ไหม
ไม่ได้
อ่า
งั้นจะเรียกว่าทำโทษได้ไง
สองเม็ด
เอาสีไหนดี เอาสีไหนดี
เทมาสองเม็ด
มีแต่สีเดิม
อย่าเลือกแบบนั้น
ๆอะไรอ่ะ
เธอ
อ่ะ
โอ้
จัดไป
ไม่ครับ เม็ดแรกสีฟ้า
อ๋อมีฟ้าสองอย่าง มีเบอร์รี่บู
หืม ยาสีฟัน
อ๋อ ถูกแล้วเม็ดนี้
อันนี้ยาสีฟันเหมือนกินยาสีฟันเลย
อีกเม็ดหนึ่งก็
หืม กินไม่ลงอ่ะมันกินยาสีฟัน
อืม กินไปเถอะ กินดากจะได้หอม <laughs> เม็ดต่อไปจ้ะ สู้เขา
เพราะอะไรบอกสิ
มันสีมีสองสีคล้ายๆกันนะ แม่อันนี้ก็อันเนี้ย
ไงว่าสีเดียวกันมีดีไม่ดีใช่ไหม
อืม
วันนี้ก็เหมือนจะอร่อย
ไม่หรอก
ไม่หรอกอะไร
ไม่รู้หรอก อืม รสอะไร
มันก็จมูก
ฮะ รสขึ้นจมูก คุยกันก่อน ปิดคลิปเลย ขอตัวไปอ้วกอ่ะ
มันขึ้นจมูกอ่ะ
ไม่เม็ดนี้ก็เม็ดนี้รสอะไรก็ไม่รู้ เนี่ยสองสีเนี่ย แต่อันนี้ก็อันเนี้ย อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้
อืม
เอ้าอ้วกทำไมเขาให้กิน
อืมขึ้นจมูก
โอ้โอ้โอ้ ปิดจ็อบ
เหมือนอะไรเน่าๆก็ไม่รู้ อ๋อ เธอปิดแล้ว
วันนี้ครับ ชนะอีกแล้ว ผู้ชนะ นี่
อี พี สามเก๋จะเอาชนะให้ได้ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เก๋ด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ปิ๊งปิ๊งปิ๊ง